It was an affair between Petraeus and his biographer, Paula Broadwell,
พอล่า บรอดเว ล คุณแม่ลูกสองวัย 40 ปีชาวอเมริกัน
according to sources familiar with the investigation.
กลายเป็นสตรีที่ได้รับการโจทย์
Me, so I was able to get a lot of great access.
ขานไปทั่วโลกภายในเวลาเพียงข้าม คืน
And I got to know his family and his mentor.
หลังจากที่เธอ ตกเป็นข่าวอื้อฉาวในฐานะผู้อยู่
Broadwell had extraordinary access to Petraeus when he was running the war in Afghanistan.
เบื้องหลังการลาออกจาก ตำแหน่งของผู้ อำนวยการ CIA พลเอกเดวิด เพทรัสนายทหารอนาคตไกล
I'll even give him my personal email address.
ซึ่งหลาย ฝ่ายยกย่องให้
Several sources tell ABC News it was an email that unraveled the affair.
เป็นนายพลแห่ง กองทัพสหรัฐที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในยุคปัจจุบัน
A couple of months ago, ABC's Martha Raddatz reports some of Petraeus' Afghanistan staff
พลเอกเพทริอัสรู้จัก กับนางบรอดเวลครั้งแรกเมื่อปี 2549 ระหว่างที่เธอทำ
worried about how it looked to have Broadwell spend so much time with the general
วิทยานิพนธ์ปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยฮา ร์วาร์ด ในหัวข้อเกี่ยวกับบทบาท
and told Petraeus as much,
ผู้นำ ของกองทัพ
even though the FBI investigation has apparently been underway for a couple of months.
โดยพลเอกเพทริอัสรับปากช่วย เหลือเธอในการ ให้ข้อมูลเพื่อค้นคว้าวิจัย
Long overachiever. She worked in military intelligence, graduated from Harvard, and wrote a best-selling book.
ก่อนที่ความ สัมพันธ์อันแนบแน่นของทั้งคู่จะได้ก่อตัวขึ้นในเวลาต่อมา
She was also
ระหว่างที่นางบรอดเวล
hometown
รับหน้าที่เป็น
Ted Kaplan has written a book about Petraeus, which will be released early next year.
ผู้เขียนหนังสือประวัติ ชีวิตของพลเอกเพทริอัส ซึ่งทำให้ทั้งคู่ได้มี เวลาใกล้ชิดกันมากขึ้น
triathlete and a mother of two. ABC's Rena Nyman has
รวมถึงได้เดินทางไปตาม สถานที่ต่างๆพร้อม
Say she was also devoted to the cause of wounded warriors and injured war vets,
กันทั้งในสหรัฐและสมรภูมิ ต่างแดนอย่างอิรักและอัฟกานิสถาน
making it even more ironic this scandal comes on Veterans Day weekend.
นางบรอดเวลเปิดเผย ระหว่างออกรายการโทรทัศน์เปิดตัวหนังสือ All In ซึ่งบอกเล่าชีวประวัติของพลเอกเพทริอัสว่า ข้อมูลส่วนใหญ่ในหนังสือมาจากการสัมภาษณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างทั้งคู่ร่วมวิ่งทดสอบสมรรถภาพร่างกายด้วยกัน โดยทั้งสองถือเป็นผู้ที่มีนิสัยคล้ายคลึงกันอย่างมาก ทั้งในเรื่องความชอบส่วนตัว เช่นการเล่นกีฬาและออกกำลังกาย นอกจากนี้ทั้งคู่ยังเป็นศิษย์เก่าเวสต์พอยต์โรงเรียนนายร้อยทหารบกชื่อดังของสหรัฐอีกด้วย
High school, and it followed him to West
ทั้งนี้จากข้อมูลของกองทัพบกสหรัฐ ระบุว่าเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา นางบรอดเวลเพิ่งได้รับการติดยศพันโทหญิงประจำฝ่ายทหารกองหนุน โดยปัจจุบันนอกจากอาชีพทางทหารแล้ว เธอยังคงเดินหน้าศึกษาหาความรู้เพื่อความก้าวหน้าทางวิชาการ ควบคู่ไปกับการเป็นนักไตรกีฬา และมารดาของลูกชายอีก2คนไปพร้อมกัน ปัจจุบัน นางบรอดเวลพร้อมด้วย
It's not clear when her husband, Scott Broadwell, a radiologist and professional surfer, learned about the affair and paused to be taken seriously.
ลูกๆและสามีซึ่งมีอาชีพเป็นนักรังสีวิทยา อาศัยอยู่ที่เมืองชาร์ลอตใน มลรัฐนอร์ทแคโรไลนาขณะที่บันทึก
But most of my time was spent traveling around
ประวัติชีวิตของเธอระหว่างศึกษาอยู่ในชั้น
with General Petraeus on his battlefield circulation.
high school ที่ มลรัฐนอร์ทดาโก ตาระบุว่า
Making it even more ironic this scandal comes on Veterans Day weekend.
นางบรอดเวลนับเป็นหนึ่งในนักเรียนที่โดด เด่นที่สุดของรุ่น โดยนอกจากเธอจะเป็น นักกีฬาบาสเกตบอล
Technology cannot solve all the problems in modern warfare.
ประจำมลรัฐแล้ว เธอยังได้รับเลือกให้เป็นผู้
The former Army officer featured in a documentary about weapon systems.
กล่าวสุนทรพจน์ในพิธีจบ การศึกษา และเป็นศิษย์เก่าดีเด่นของ โรงเรียนดังกล่าวอีกด้วย
It was an affair between Petraeus and his biographer, Paula Broadwell,
อย่างไร ก็ตามความทะเยอทะยานและความมุ่ง มั่นในการ
according to sources familiar with the investigation.
สร้างความก้าวหน้าในชีวิตการ งานของนางบรอดเว
Me, so I was able to get a lot of great access.
ล รวมถึงพลเอกเพทริอัส เอง
And I got to know his family and his mentor.
ดูเหมือนจะต้องมาจบลงก่อนเวลาอันควรจากเรื่องชู้สาว
Broadwell had extraordinary access to Petraeus when he was running the war in Afghanistan.
หลังจาก ความหึงหวงที่มี ต่อพลเอกเพทริอัสทำให้นางบรอดเวลตัดสิน
With Petraeus and the military,
ใจส่งอีเมลข่มขู่สตรีผู้หนึ่ง
received a strange and harassing email.
ซึ่งเข้ามามีความใกล้ ชิดกับพลเอกเพทริอัส
She notified the FBI, which launched an investigation,
ก่อนที่เรื่องราว จะบานปลายจนทำให้เจ้าหน้าที่ FBI ของสหรัฐต้องเข้ามาตรวจสอบ
also word that Petraeus' official email account had been compromised.
และเป็นเหตุให้พลเอกเพทริอัสต้องประกาศลาออกจากตำแหน่งผู้
Email was traced back to the computer of Paula Broadwell.
อำนวย การ CIA ใน ที่สุด